Rainbow Cute Channel
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาอยู่กับช่อง Rainbow Cute Channel อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะพี่ก็จะพาน้องๆมาแต่งบ้านซาริโออีกแล้ว แต่ว่าตัวนี้นะคะก็จะเป็นน้อง Hello Kitty ค่ะทุกคน เย้อ่าแล้วก็น้อง Hello Kitty นะคะ น่าจะเป็นตัวโปรดของใครหลายๆคนเลยเนาะ จะบอกก่อนว่าช่วงนี้นะคะ พี่ก็จะทยอยแต่งพวกแบบเซตซาริโอให้มากที่สุดนะคะทุกคน มันจะได้เข้ากับธีมโทค่าในตอนนี้นะคะ ที่เขาเอามา rerun เนาะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปแต่งบ้านกันเลยดีกว่า เราก็จะเข้าสู่ห้องแรกนะคะทุกคน ห้องนี้เนาะพี่ก็จะทำเป็นห้องนอน ซึ่งบ้านที่พี่ใช้นะคะ ก็จะเป็นบ้านที่อยู่ในแพ็คสัตว์เลี้ยงค่ะทุกคน นี่เราจะบอกว่าแต่งออกมาทั้งห้องนะคะ จะน่ารักมากๆ ระหว่างที่แต่งไปนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะมาบอกประวัติของน้อง Hello Kitty กันด้วย น้องคิตตี้ของเรานะคะ ก็จะมีชื่อจริงว่าคิตตี้ไว้ค่ะทุกคน แล้วน้องนะคะก็เกิดในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โอ้โห ก็ถือว่าเกิดเร็วมากๆเลยนะ คือพี่ยังไม่เกิดเลยอะทุกคน แล้วแถบที่น้องเกิดนะคะ น้องเกิดในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ส่วนต่อไปนะคะ น้องก็อาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ ที่มีหลังคาสีแดงกับครอบครัวเนาะ แล้วก็น้องคิตตี้นะคะ ส่วนสูงของน้องเนี่ย เขาบอกว่าสูงเท่ากับแอปเปิลห้าลูกค่ะทุกคน เออ คือแบบว่าส่วนสูงด้วยการใช้แอปเปิลน่ะ แล้วก็น้ำหนักของน้องนะคะ น้องมีน้ำหนักเท่ากับสามแอปเปิล เออ แอปเปิลสามลูก พอฟังแล้วแบบถือว่าน้อง Hello Kitty ของเราก็คือตัวเล็กมากๆเลยนะคะ ต่อมาน้องคิตตี้ของเรานะคะ ก็คือเลือดกรุ๊ป A ค่ะทุกคน อ่า มีใครเลือดกรุ๊ป A เหมือนน้องบ้าง แล้วสีที่น้องชอบก็คือสีชมพูค่ะ ส่วนนิสัยของน้องนะคะ ก็จะมีความร่าเริงอบอุ่นแล้วก็ใจดี อันนี้ใครหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะคะ น้องคิตตี้ของเราเนี่ยก็คือมีฝาแฝดด้วยนะ นั่นก็คือน้องมิมมี่ไว้ค่ะทุกคน ซึ่งน้องมิมมี่ไว้นะคะ ก็จะมีหน้าตาเหมือนน้องคิตตี้เลย แต่ว่าจะผูกโบสีเหลือง แล้วคือเป็นฝาแฝดที่เหมือนกันมากทุกคน แยกออกก็แค่โบนะคะ นี่ก็จะเป็นเออประวัติของน้องคิตตี้นะคะคร่าวๆเนาะ ใครอยากรู้มากกว่านี้ก็สามารถไปหาดูเองได้เลย พี่ก็จะพาน้องๆมาต่อกันในบ้านนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ผ่านมาทั้งหมดสามห้องแล้วนะคะ ห้องแรกก็จะเป็นห้องนอน ห้องที่สองก็จะเป็นห้องน้ำ ส่วนห้องนี้นะคะ พี่ก็จะทำเป็นแบบเออโซนนั่งเล่นนิดนึง โซนนั่งเล่นนั่งทานอาหารในห้องนี้ก็ได้นะคะทุกคนนี่ก็จะมีของกินต่างๆเยอะแยะมากมายที่เกี่ยวกับน้อง Hello Kitty ส่วนข้างล่างนะคะ พี่ก็จะทำเป็นที่นอนสัตว์เลี้ยงค่ะ เผื่อใครแบบอยากเอาสัตว์เลี้ยงมาไว้ที่บ้านเนาะ ต่อมานะคะ ห้องที่ใหญ่ที่สุดภายในบ้านนะคะ พี่ก็จะทำเป็นโซนห้องครัวแล้วก็ห้องนั่งเล่นอยู่ในห้องเดียวกันเลย แล้วเราก็จะแต่งเป็นแบบ บ้านโทนสีแดงสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินนะคะทุกคน ซึ่งมันก็จะได้เข้ากับโทนสีของน้องด้วย นี่ก็ในห้องครัวก็ปกติเลยนะคะ ก็จะมีของใช้ต่างๆนานาที่แบบว่าใช้สำหรับในห้องครัวนี่ พี่ก็ไม่รู้ว่าจะแต่งห้องครัวเป็นสไตล์ไหนอะทุกคนก็เลยแบบมีแต่สไตล์เดิมๆนะคะ ช่วงนี้เออคิดไม่ออก ในบ้านของเรานะคะ ก็จะมีตู้กดกาชาปองซาริโอด้วย เผื่อแบบเพื่อนๆของน้องคิตตี้มานะคะ ก็สามารถมากดตู้ในนี้ได้เลย แล้วก็จะมีเตาผิงให้ด้วยนะคะ เผื่อวันไหนอากาศหนาวใช่ไหมก็มานั่งผิงเตาผิงตรงนี้ได้เลยนะคะ จะได้ให้ความอบอุ่น นี่แล้วโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นนั่งดูทีวีชิลๆตรงนี้ได้เลยเนาะ ก็จะมีโซฟานะคะ สีแดง แล้วก็โซฟาข้างๆแบบนี้ด้วย สำหรับในห้องนี้พี่ก็จะเติมตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ให้น้องคิตตี้อีกหนึ่งตัวเนาะ เผื่อแบบน้องอยากกอดอะไรประมาณนี้นะคะ ข้างบนก็ตกแต่งของกระจุกกระจิกไปได้เลย เรามาต่อกันที่โซนสุดท้ายภายในบ้านนะคะ นั่นก็คือโซนหน้าบ้าน โซนหน้าบ้านตรงนี้พี่ก็แต่งเป็นทั่วไปเลยนะคะ ทุกคนไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เนาะ พี่ก็จะทำเป็นโซนสนามเด็กเล่นหรือว่าโซนแบบว่าเรามาแบบ นั่งปาร์ตี้ก็ได้นะคะ มาผิงไฟ มาปิ้งบาร์บีคิวกินตอนเย็นอะไรประมาณนี้ โดยรวมบ้าน Hello Kitty ของเราก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปดู finish ทุกห้องกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย